Isuzu Mu X นะคะ ตัวล่าสุดเพิ่งออกจากศูนย์สดๆร้อนๆเลย ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะปรับลุครถยนต์เนี่ยให้มีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับต้องการที่จะเพิ่มสมรรถนะให้กับรถยนต์คันนี้นะคะทำให้ลุคของรถคันนี้เนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ดูสุขุมขึ้นมา ดูมีความเท่ขึ้นมาอีกหลายระดับเลยนะคะ โดยเปรียบเทียบจากรถที่เพิ่งออกมาจากศูนย์นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมาพบกับป่าน Thaiyangyont อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ว EP นี้เนี่ยเราจะมารีวิวรถ Isuzu Mu X นะคะ ตัวล่าสุดเพิ่งออกจากศูนย์สดๆร้อนๆเลย ก่อนที่จะได้รับรถนะคะ ลูกค้าได้เข้ามาปรึกษากับบริษัท Thaiyangyont นะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะปรับลุครถยนต์เนี่ยให้มีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับต้องการที่จะเพิ่มสมรรถนะให้กับรถยนต์คันนี้นะคะ เพื่อที่จะไปใช้ในครอบครัว และวันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยมาจบที่ยาง 265 50 20 นะคะ เป็นยางจากค่ายโตโย เป็นยาง Open Country ตัว RT นะคะ ซึ่งยาง RT เนี่ยเป็นยางที่มีลักษณะพิเศษนะคะ เป็นยาง Rock Terrain นะคะ ยางไฮบริดที่เป็นลูกผสมระหว่างยาง AT กับ MT นะคะ โดยดอกยางเนี่ยจะมีช่องที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วดอกยางเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเล็กๆนะคะ เพื่อที่ให้ตัวรถเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวจากโคลน เวลาวิ่งในถนนที่มีความขรุขระค่อนข้างสูงนะคะ เพื่อให้ช่วยยึดเกาะถนนในสภาพถนนเปียกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาง RT เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีทั้งในถนนเรียบและถนนขรุขระนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือล้อแม็กเพื่อจะช่วยเพิ่มลุคให้กับรถยนต์นะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกล้อมาจากค่าย KMC นะคะ เลือกเป็นโมเดล KM722 นะคะ เป็นขอบ 20 6 รูออฟ18 นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้าน ต้องการให้ลุคมันออกมาดูลุยๆ แต่ว่ายังชอบในความหรูหรา ตัวที่มีส่วนช่วยที่จะทำให้ช่วงล่างของรถยนต์คันนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นมาให้มันตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะแล้วลูกค้าเนี่ยเป็นแฟนคลับ Profender อยู่แล้ว ทางเราก็เลยจัดชุด Queen Series แล้วก็ Piggyback ให้กับลูกค้านะคะ โดยโช้ค Queen Series เนี่ยเป็นโช้คที่มากับ coil spring นะคะ เป็นตัวโช้คหน้านะคะ ตัวโช้คจะใช้ระบบ monotube นะคะทำให้มีการระบายความร้อนในตัวโช้คในระยะเวลานานๆได้ดีนะคะ สามารถปรับระดับความนุ่มแข็งได้ถึง 16 ระดับด้านหน้านะคะ และอีก 8 ระดับด้านหลัง มากันที่โช้คหลังนะคะ จะเป็นตัว Piggyback เป็นระบบ sub tank นะคะ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ แล้วตัว Piggyback เนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือตัวโช้คเนี่ยจะมีตัวเลขชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะง่ายมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะปรับโช้คง่ายต่อการปรับเซตเองที่บ้านนะคะ สินค้าทางร้านเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายมากๆนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเรานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ